สวัสดีครับผมปอน Farming Thailand ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยากนะครับ โอ้กรอบมากเลยนะฮะใบแค่ไปชนนะฮะสำหรับ ผักอินทรีย์แบบนี้นะมันจะกรอบและก็เรียกว่ากินแล้วอร่อยนะครับเสี้ยนจะน้อยเพราะว่าเขาโตได้ตามธรรมชาติแต่ถ้าเราปรุงดินดีๆนะครับมีตัวช่วยดีๆเนี่ยมันจะโตแบบตามธรรมชาติแต่ว่าไซส์มันจะใหญ่มากนะครับอาจจะใหญ่มากกว่าปุ๋ยเคมีด้วยซ้ำนะคะตรงนี้เลยนะใหญ่ไหมวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับวิธีการ ขยายพันธุ์พืชนะครับถ้าคุณมีพืชตัวนี้อยู่นะไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ มะเขือเปราะนะครับหรือมะเขือยาวมะเขืออะไรตระกูลมะเขือได้หมดเลยนะครับมะเขือเทศมะเขือนี้แล้วก็พริก ก็สามารถทำวิธีนี้ได้นะครับมันเป็นวิธีง่ายๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าใครยังไม่กด ติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อมีการแจ้งเตือนขึ้นมาเนี่ยคุณจะได้เห็นวิดีโอใหม่ๆนะครับจากทางผมนะครับได้นำเสนอไป ถ้าพร้อมแล้วนะครับก็ไปรับชมวิดีโอง่ายๆและก็ดีๆได้เลยครับ หนึ่งเราต้องปลูกพืชชนิดที่ผมเอ่ยขึ้นมาเนี่ยมะเขือหรือพริกเนี่ยให้งามก่อนพองาม คือกิ่งเขาจะอ่อนแต่ใหญ่นะฮะทำให้มันกระตุ้นเกิดรากได้ง่ายมากนะเนี่ยเราก็เด็ดมา ปุ๊บแขนงนะฮะแบบนี้ปุ๊บ ส่วนถ้ามันยาวไปนะฮะเพราะว่าเวลาที่เราชำขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้ระบบรากนะครับไปได้ไกลเนี่ยไปได้ยากเนี่ยก็สังเกตว่าตรงข้อใบอะครับมันจะมี ใบอยู่แล้วก็มันจะมีแขนงเนี่ยให้เราเด็ดตรงนี้แหละหักตรงนี้เลยตรงนี้ก็เป็นตรงนึงที่เรียกว่ากระตุ้นให้ออกรากได้ง่ายนะครับ แล้วก็ใบพวกนี้ ตัดออกนิดนึงนะดอก เอาออกเลยอย่าเพิ่งให้มี นะแล้วใบก็ตัดออกไปอีกนะครับสามารถไม่ต้องตัดทั้งใบก็ได้ตัดแค่ครึ่งนึงก็ได้อย่างเงี้ยประมาณนี้กำลังดีนะครับแล้ววิธีต่อไปทำแบบนี้ครับแล้วหลังจากนั้นนะฮะให้เราหาแก้วพลาสติกนะที่มีอยู่ภายอยู่ในบ้านนะครับหรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่ใส่น้ำปุ๊บก็ตักน้ำสะอาดเข้ามา ใส่น้ำประมาณ เนี่ย หนึ่งส่วนสี่ของแก้วนะครับแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ ไม่นานประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเท่านั้นนะครับระบบรากของต้นมะเขือเทศนะถ้ากิ่งสมบูรณ์นะไม่ต้องใส่อะไรกระตุ้นเลยมันก็จะมีระบบรากออกมาแบบนี้ คือแบบนี้นะฮะสามารถนำไปปลูกต่อได้สมมติมะเขือเทศของคุณเนี่ยเป็นกิ่งพันธุ์จากต่างประเทศซึ่งมีราคาสูงมากหรือหาได้ยากมาก จำเป็นมากนะฮะที่ต้องการ การขยายพันธุ์นะครับหรือลดต้นทุนในการซื้อเมล็ดเนี่ยก็สามารถทำวิธีนี้ได้นะแล้วถ้ามันเกิดมีตาดอกขึ้นมาก่อนนะครับในตอนที่เราปลูกชุดแรกเนี่ยให้เราเด็ดทิ้งไปก่อนนะครับเพราะให้รักษานะครับฟอร์มนะครับดูแลให้สะสมอาหารให้ใบมันมีก่อนนะครับให้ระบบรากเดินดีก่อนนะฮะในกระถางหรือจะลงดินก็แล้วแต่ เนี่ยพอรู้สึกว่าต้นเขามีทรงพุ่มที่ใหญ่แล้วเราจึงจะให้ปล่อยให้ติดผลนะครับปล่อยให้ติดผลนั่นก็คือการสะสมอาหารนั่นเองนะดูเลยกัน เนี่ยมีมีติดติดง่ายนะครับติดง่ายแล้วก็ติดทุกกิ่ง หย่อนไปสิบกิ่งก็ติดสิบกิ่งนะครับร้อยกิ่งก็ร้อยกิ่งมันก็จะมาสภาพนี้หมดถ้ากิ่งพันธุ์สมบูรณ์นะครับไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากหรืออะไรเลยเห็นไหมแค่นี้เองนะครับง่ายๆแล้วอีกหนึ่งวิธีล่ะถ้าเราจะทำให้ดีกว่านี้นะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างครับส่วนอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือวิธีการปักชำแบบง่ายๆนะครับอันดับแรกเรา เตรียมดินใส่ถุงแบบนี้นะครับหรือใส่แก้วหรือภาชนะที่คุณต้องการนะครับแล้วเราก็เสียบลงไปนะครับ แล้วก็ปิดอย่างนี้นะ เท่านี้นะครับก็ถือว่ารอประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเหมือนกันก็จะได้แต่ว่าให้รดน้ำเยอะๆเลยนะครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยในครั้งแรกแล้วที่สำคัญเนี่ยที่มันจะเกิดมาเป็นต้นแบบนี้ได้นะครับคุณต้องเก็บไว้ในที่ร่มนะครับห้ามโดนแดดโดยตรงประมาณโดนแดดตอนเช้าได้ไม่ผิดตามชายคาบ้านได้นะครับแต่ห้ามไปไว้ในตรงที่ทึบแสงนะไม่งั้นจะเกิดพวกเชื้อราแบคทีเรียได้ง่ายนะ แล้วถามว่าระบบรากที่เราชำเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยประมาณสักสิบวันมั้งครับ ระบบรากเขาจะไปได้ถึงไหนนะผมจะทำให้คุณดูนะครับอันนี้ยอมเรียกว่ายอมทำให้ดูเลยนะครับอาจจะมีเกิดการสูญเสียได้บ้างนะ นี่ เนี่ยดู ดู อันนี้คือระบบรากมะเขือเทศที่เราปักชำ ขึ้นมาตรงมันไม่ได้ขึ้นเฉพาะตรงนี้นะครับ อ่าไม่ใช่ขึ้นเฉพาะตรงนี้นะขึ้นมาด้านบนเลยเขาสามารถออกระบบรากได้หมดเลยนะเห็นไหม อันนี้คือระบบรากเขายาวมากนะครับอันนี้ก็คือสามารถที่จะปลูก ให้ได้ใกล้เคียงกับเมล็ดพันธุ์เลยนะครับแต่ข้อดีก็คือไวกว่า นะฮะหรือใครไม่อยากเพาะเมล็ดแล้วนะครับวิธีนี้ไวกว่านะก็สามารถใช้วิธีนี้เลยเพราะมะเขือเทศนะครับสามารถชำแบบนี้ได้ง่ายแล้วก็นำไปปลูกได้จริงนะครับออกผลผลิตได้จริงนะ แล้วยิ่งเป็นมะเขือเทศที่มีราคาแพงเม็ดละร้อยก็มีนะครับสำหรับบางพันธุ์เพราะว่านำเข้ามาเนี่ยมันอาจจะ เสียค่าส่งอะไรเงี้ยคุณก็จะประหยัดเมล็ดพันธุ์แล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณต้องไปซื้อเขาอีกในรอบต่อไปเพราะว่าคุณสามารถทำได้เอง และหลังจากนี้ก็ดูแลนะครับสะสมอาหารนะครับให้น้ำหมักปลาทะเลนะครับหรือจะเป็นปุ๋ยคอกทางดินเนี่ยใส่ไปเนี่ยใบเขาจะหนาเข้มเหมือนณตรงที่เราไปเก็บมานะครับอันนี้ก็พอฟอร์มแบบนี้ได้แล้วก็ตัวนี้ไม่ตายนะครับตัวนี้ไม่ตายแต่ว่าถ้าเราออกมาแล้วเราก็ตัดปลายรากทิ้งหน่อยนะเนี่ยแล้วก็ปักชำได้อีกนะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับสาระดีๆง่ายๆนะครับเกษตรบ้านๆผมปอน Farming Thailand จะหาความรู้มาให้อีกนะครับถ้าใครมีความรู้ดีๆนะครับก็ส่งข้อความมาบอกกันได้เผื่ออยากแชร์ประสบการณ์นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปวิดีโอนะครับเผยแพร่ให้พี่น้องคนอื่นได้ทำตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Okay.
แอทฟิชเฮดเก้าเก้า